ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล พ้นตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจมีมติเอกฉันท์ สิบสองต่อศูนย์ เห็นว่าคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการไว้ก่อนถูกต้องแล้ว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กพคตล มีมติว่า คำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งที่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายและกฎกตลกำหนด เป็นการใช้ดุลพินิจที่เหมาะสม จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ล่าสุดมีราชกิจจานุเบกษาประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่ง ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากราชการไว้ก่อนตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวน และขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบข้อ สิบเอ็ด ของกฎกตลว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่ง บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงชื่อภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ